สวัสดีครับผมสวัสดีพิณบ้านท่าเรือนะครับผมวันนี้ครับผมอัปเดตพิณเสร็จใหม่ๆนะครับ อ่าสินค้าขายดียอดฮิตนะครับผม ทรงยอดฮิตนะครับ นี่นะครับไม้ลักแล้วก็ไม้ประดู่นะครับ สวยๆนะครับที่เสร็จใหม่ๆนะครับใครสนใจก็ อ่า สินค้าพร้อมส่งนะครับผมหรือตามสั่งก็จะส่งให้ครับผม ครับผมตัวแรกครับผมนี่ ไม้ประดู่นะครับ โป่งไฟฟ้านะครับสาม contact ไอ้หัวพญานาคถอดหัวได้นะครับสวยๆนะครับไม้ประดู่ไม้ท่อนเดียวเลยนะครับ นี่ครับนี่ เป็นทรงนี่ครับทรงกีตาร์แหลมนะครับผมจะมีงอนๆหน่อยปลายๆตรงปลายนะครับนี่ นะครับ โป่งไฟฟ้า อันนี้คือหกเหลี่ยมนะครับที่แถมมานะครับหกเหลี่ยมก็คือว่าอ่า สำหรับตั้งอ่าลูกค้าที่ถามมาครับผมจะทำอะไรครับนี่ครับเป็นยองนะครับยองเหลี่ยมมันจะเป็น ตั้งสาย หมุนต่ำสูงนะครับผม หกเหลี่ยมนะครับนี่ ตั้งสายตรงนี้ครับหมุนตรงนี้ สายจาก พื้นบาร์ นะครับ อ่าเดี๋ยวเราก็ตั้งให้พอดีแล้วครับผมเผื่อแล้วลูกค้าจะได้แต่ลูกค้าจะได้แบบต่ำแบบสูงนะครับ ก็ใช้หกเหลี่ยมนี่เลยนะครับนี่ครับหมุนครับ ต้องหมุนให้พอดีนะครับ พอดีกัน นะครับ เหลี่ยมหกเหลี่ยมเล็ก ครับสาม contact ก็จะมีสวิตช์ทุ่มเสียงกลางเสียงแหลม ครับผมมีสาม contact หนึ่งสองสามนะครับนี่นี่ contact คู่นี่ contact เดียวนะครับ นี่ไม้ประดู่นะครับ สมิต้าแหลมนะครับนี่สาม contact สวยๆ นะครับ แบบนะครับไม้ท่อนเดียวนี่ ไม่ต่อนะครับไม้ท่อนเดียว นี่ จองเลดหัวพญานาคถอดได้ ท่อนเดียวลายไม้สวยๆนะครับ โป่งไฟฟ้า สาม contact ยอดนิยมนะครับ สาม contact นะครับ แล้วก็จะมีไม้ลักครับนี่สวยๆหัวพญานาคถอดหัวได้ชอบไม้ลักหรือว่าชอบไม้ประดู่ก็ สอบถามมาครับ สวยนะครับ สาม contact ครับนี่ไม้ท่อนเดียว นะครับ เป็นเหรียญหัวพญานาคถอดหัวได้เหมือนเดิม ลายไม้สวยๆนะครับ สาม contact นะครับ โป่งไฟฟ้านะครับ นี่นะครับ สาม contact แนะนำไปดูครับใครสนใจก็สอบถามมาครับนี่ คันเดียวนะครับสวยๆ ไม้ลักหรือไม้ประดู่ เดี๋ยวมาชมหนึ่ง contact นะครับผมพูดถึงหนึ่ง contact นะครับมี contact เดียวโป่งไฟฟ้า นะครับผมไม้ลักนะครับ นี่ contact เดียวเตรียมจะส่งให้ลูกค้านะครับ สวยๆ Contact เดียวจะมี contact เดียวนะครับผม ระหว่างเสียง contact เดียวกับสาม contact ก็ แตกต่างกันครับผม แตกต่างกันพอประมาณนะครับผมว่า ตัวเสียง มีตัวเดียวนี่ช่วยขับสามตัวผสมกันมันก็จะ เสียงดีกว่าอยู่แล้วครับผม นี่ดีดโป่งครับผมเนี่ย โป่งครับผมดีธรรมดา ก็นี่ นี่ครับผมสนใจก็สอบถามมาครับนี่ สวยๆ โป่งไฟฟ้าสาม contact นะครับผม โป่งธรรมดา สองพัน บาทนะครับผมโป่งไฟฟ้าหนึ่ง contact สองพัน บาทนะครับถ้าตัวนี้สาม contact เลือกได้เลยนะครับค่าพร้อมส่งนะครับ สวย พร้อมอุปกรณ์ของแถมครบสายแจ็คนำพิมพ์เสร็จใหม่ๆนะครับ ไม้ประดู่หรือไม้รัก ครับ สินค้า รับประกันครับผม แนะนำ สนใจสอบถามมาครับโทรตรงเลยครับผมหรือ ไอ ดี ไดก็เบอร์นี้เลยครับผม ที่ให้ตามคลิป สอบถามมาครับเอาเดตพินเสร็จใหม่ๆนะครับ พิณบ้านท่าเรือ ขอบคุณครับ สอบถามมาครับ โป่งเล็กโป่งใหญ่โป่งไฟฟ้าหนึ่ง contact สาม contact มีครับ ขอบคุณครับ